สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว ช่วงนี้พบกันบ่อยมากๆเลย เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะนะคะ อยากให้รีวิวตู้แช่2ประตูบ้าง ตู้แช่เบียร์วุ้นบ้างนะ วันนี้ถึงคิวตู้2ประตูรุ่นใหม่แล้วนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคนถูกใจกันเยอะมากๆ เพราะว่าออปชันก็คือจัดเต็มนะคะ ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานอย่างแน่นอน เดี๋ยวไปดูรูปลักษณ์ของเขากันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยของ KingCool ออกแบบมาด้านหน้าได้ค่อนข้างสวยงามเลย ตัวเฟรมก็จะเป็นเฟรมแบบซ่อนนะคะ สวยที่สุดเลย ส่วนด้านบนเนี่ยโชว์สินค้าเครื่องดื่มผักผลไม้ได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ภายในจะมีหลอดไฟนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ ที่สวิตช์ด้านบนเลย ไม่ต้องเปิดค้างไว้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ในส่วนของชั้นตะแกรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเดียวกันยาวไปเลยนะคะ สามารถวางสินค้าได้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นคอมเพรสเซอร์อยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นนวัตกรรมใหม่มากๆเลยนะคะ จะช่วยในการระเหยน้ำอัตโนมัติ เราไม่ต้องเอาน้ำไปเททิ้งนะคะ อัปเกรดร้านค้าของเราให้ดูทันสมัยโมเดิร์นยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญใครเห็นไหมเอ่ย จะเป็นตัวออปชันตัวนี้เลย ทุกคนอยากได้กันมากๆนะคะ เป็นในส่วนของออปชันตัวล็อกนั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยตั้งตู้ไว้หน้าร้านเนี่ย เจ้าตัวนี้นี่ตอบโจทย์สุดๆ ไม่มีน้ำนะคะ ขโมยไม่ได้นะคะ เพราะว่าตู้ล็อกได้ค่ะ ที่สำคัญคือถึกทนประหยัดไฟอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตู้แช่ KingCool ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยบอกเลยว่าราคาย่อมเยามากๆ เพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตค่ะ ขอบคุณค่ะ